สวัสดีครับเพื่อนๆครับหลายๆคนคงจะเคย ประสบปัญหากับมอดที่ขึ้นในถังข้าวสารในถุง ข้าวสารหรือกระสอบนะครับ วันนี้เรามีวิธีที่จะมา ไล่มอดกันนะครับ ก็เนี่ยครับเขาบอกว่าให้เอาน้ำส้มสายชูแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ ใส่ถ้วยเลยแล้วไปวางในถังถุงข้าวสารหรือว่าในถังหรือว่าในกระสอบก็ได้ครับ แล้ว เดี๋ยวนะมันจะร่วงโอเค แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะไต่ขึ้นมานะเพราะมันทนกลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูไม่ไหว พอขึ้นมาไต่ขึ้นมาแล้วก็ จะบินหนีไปเองนะฮะลองดูแล้วกันนี่ก็เพิ่งตั้งเดี๋ยวนี้สดๆเลยนะครับคลิปนี้ไม่ตัดต่อนะครับ ก็จะเริ่ม เดี๋ยวก็จะได้เห็นหลายๆตัวโผล่ขึ้นมา เริ่มมีบางตัวนะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยครับ เริ่มมีบางตัวโผล่ขึ้นมาแล้ว โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวทนกลิ่นไม่ไหว ก็จะขึ้นมาไต่ขึ้นมาขอบเนี่ยครับมาเห็นไหมฮะ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ ทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็จะไปเอง เนี่ยครับตัวนี้ครับ ไต่ขึ้นมาแล้วจนกินไม่ไหวตัวนี้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับลองไปทำดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ